ยูฟ่ารอบ 16 ทีมสุดท้ายก็เตะกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็บอกเลยครับว่ากำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ โอ้โห และคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาสรุปบอลยูฟ่ารอบ 16 ทีมสุดท้ายกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็จะมีการพูดถึงรอบ 8 ทีมคร่าวๆด้วย แต่ไม่ได้พูดถึงเจาะลึกนะ เพราะผมคิดว่าน่าจะทำคลิปแยกออกมาอีกทีนึงอ่ะ เพราะอะไรรู้ไหมมันทำปกคลิปยาก ไม่รู้ว่าจะรวม 2 ประเด็นเข้ามายังไงนะครับ แล้วก็เขียนหัวข้อคลิปด้วยก็เขียนยากเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแยกกันไปเลยดีกว่าเราเริ่มจากฝั่งซ้ายกันเลยนะครับเปแอสเชเจอลิเวอร์พูลซึ่งก็เป็นทางด้านเปแอสเชที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จนะครับ ซึ่งคู่นี้ในเลกแรกเนี่ยลิเวอร์พูลบุกไปชนะก่อนนะครับ ยิงได้แค่ลูกหนึ่ง1-0 โดยสถิติต่างๆเนี่ยเปแอสเชดีกว่าเยอะเลยครับ บุกกระหน่ำใส่ลิเวอร์พูลเนาะแต่ลิเวอร์พูลได้พ่อหมีอลิสันเบรเกอร์เซฟเอาไว้แบบอุตลุดนะครับโคตรเซฟเลยแต่พอมาเล่นเลก 2 ในบ้านของลิเวอร์พูลกลับเป็นเปแอสเชที่ชนะ 1-0 ครับ ด้วยเหตุนั้นจึงทำให้สกอร์รวม 2 นัดเนี่ยเท่ากัน 1-1 เนาะด้วยเหตุนั้นจึงทำให้ต้องเล่นกันในช่วงต่อเวลาพิเศษ และก็ทำอะไรกันไม่ได้ครับจนต้องดวลจุดโทษตัดสินกันอะแต่ฝั่งเปแอสเชแม่นกว่าครับยิงเข้าหมดเลย ส่วนฝั่งลิเวอร์พูลยิงเข้าแค่คนเดียวก็คือโมซาร่านะครับคนอื่นไม่เข้าเลยดอนนารุม่าก็เลกแรกเนี่ยโกของเองเซฟแล้วใช่ไหมเกมนี้ข้าขอเซฟบ้างละกันก็เลยโชว์เหนียวไปนะครับซึ่งผมก็แบบเห็นคอมเมนต์เนาะทีมแชมป์จากลีกอันดับหนึ่งโดนทีมจากลีกชาวนาตบตกรอบซึ่งผมเห็นคอมเมนต์นี้ก็รู้สึกจึ้งใจนะว่าเฮ้ยก็จริงว่ะลีกเอิงถูกมองว่าเป็นลีกชาวนานะครับเปเชถูกประเมินว่าเอ้ยที่ยิงถล่มทลายก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกทีมอื่นมันบอทเฉยๆไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกเจอทีมอื่นจากลีกเก่งๆเนี่ยไม่รอดหรอกอะไรเงี้ยแล้วพอมาถึงจุดนี้ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าเปเชก็เป็นทีมหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้จริงๆครับคือผ่านลิเวอร์พูลมาได้นี่ไม่ธรรมดานะลิเวอร์พูลเป็นทีมแกร่งมากเลยนะครับเปิดซีซั่นใหม่มานี่คือหนาวมาโดยตลอดและถึงแม้ว่าจะถูกจับฉลากมาเจอเปเชแต่ดูจากฟอร์มที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนก็มองว่าลิเวอร์พูลน่าจะผ่านเปเชไปได้สบายๆอ่ะแต่สุดท้ายก็โดนเปเชตบตกรอบไปนะครับก็เซอร์ไพรส์นะเพราะว่าเปเชปีนี้เนี่ยไม่ได้ดูหวือหวาอะไรนะครับนักเตะแต่ละคนไม่ได้เหลื่อมล้ำกันมากแต่สมดุลกันแบบดีมากนะครับระบบของเอนริเก้ก็ทำออกมาดีจริงๆเนาะก็ต้องชมนั่นแหละครับเปเชก็ผ่านมาสู่รอบ8ทีมสุดท้ายเนาะซึ่งพวกเขาก็ต้องรอนะครับว่าจะได้เจอใครแอสตันวิลล่าหรือคลับบรูกนะครับและสุดท้ายก็เป็นแอสตันวิลล่าครับที่ผ่านเข้ามาเจอเปเชนะครับเปเชบอกกูเพิ่งตบทีมจากอังกฤษตกรอบไปผ่านเข้ามาเจอทีมจากอังกฤษอีกแล้วเหรอเนี่ยหวานเจี๊ยบสิครับ <laughs> ซึ่งแอสตันวิลล่าก็ผ่านเข้ามาได้ก็ถือว่าไม่ผิดคาดนะเจอคลับบรูกไม่ยากเย็นนักนะครับเลกแรกเนี่ยชนะ 3-1 เลก 2 ชนะ 3-0 สกอร์รวม 6-1 ก็ถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่มาไกลเกินคาดมากๆเลยนะครับแอสตันวิลล่าไม่ใครคิดไหมว่าแอสตันวิลล่าจะผ่านเข้ามารอบ 8 ทีมเนี่ย8ทีมนะทุกคนคือทีมที่ผ่านเข้ามาถึงรอบนี้คือทีมใหญ่ๆกันทั้งนั้นเลยนะครับและแอสตันวิลล่าโผล่มาโหไม่ธรรมดาว่ะซึ่งแอสตันวิลล่าก็ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมไปเจอเปแอสเชนะครับถามว่าที่ผ่านคลับบรูกมาได้เป็นฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจไหมโอ้น่าประทับใจครับแต่ รอบนี้มาเจอเปเชผมว่าเจอของจริงเข้าแล้วนะครับคือเปเชคนละเรื่องกันเลยนะครับสมดุลทีมดีมากบุกดีรับดีถ้าเกิดดูผิวเผินตอนนี้นะผมคิดว่าแอสตันวิลล่าน่าจะจอดป้ายแค่รอบเนี้ยไม่น่าจะผ่านเปเชไปได้อันนี้คือดูคร่าวๆตอนนี้นะเดี๋ยวขอไปศึกษาดูอีกทีก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะพูดกันอีกทีในคลิปพรีวิวรอบ8ทีมเนาะก็ฝากติดตามด้วยถัดลงมาครับเรอัลมาดริดเจอแอตมาดริดโหคู่นี้เนี่ยเรอัลนี่คือของแท้นะครับ ถ้วยนี้คือถ้วยเขาจริงๆอ่ะเลกแรกอ่ะเปิดบ้านชนะแอตมาดริดไปก่อน 2-1 อ่ะเลก2ไปเยือนบ้านของแอตมาดริดเนาะแอตมาดริดยิงตั้งแต่นาทีที่1ครับ 1-0 สกอร์รวมเท่ากัน 2-2 หลังจากนั้นก็ทำอะไรกันไม่ได้ยาวเลยนะครับจบ90นาทีจบช่วงต่อเวลาพิเศษก็ยังทำอะไรกันไม่ได้จนต้องดวลจุดโทษกันและพอดวลจุดโทษกันก็เป็นเรอัลมาดริดที่ชนะจุดโทษไป 4-2 โหยอมว่ะมาดริดดวงแข็งจริงอ่ะกับรายการเนี้ยคือพอมันกินกันไม่ลงแล้วลากกันไปจนถึงต้องดวลจุดโทษตัดสินกันเนี่ยในใจผมแอบคิดนะว่าเฮ้ยหรือว่ามาดริดจะจอดป้ายแค่รอบนี้วะพลังบัฟพวกเขาอาจจะไม่แรงแล้วอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายมาดริดก็คือมาดริดครับชนะจุดโทษมาได้ของเขาแรงจริงๆนะครับ ไปถึงรอบชิงเหอะถ้าดวงมันจะมาขนาดเนี้ยคือนี่ขนาดทีมไม่สมบูรณ์นะตัวเจ็บเยอะมากเลยนะถ้าเกิดตัวจริงกลับมากันครบๆเนี่ยในช่วงที่ไปถึงนัดชิงอะไรเงี้ยโอ้โหเอาไม่อยู่จริงๆนะรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับซึ่งมาดริดก็ผ่านเข้ามาสู่รอบ8ทีมเนาะแล้วก็จะเจอกับอาร์เซนอลครับอาร์เซนอลเนี่ยผ่าน PSV มาได้นะครับแบบถล่มทลายเละเทะครับเลกแรกบุกไปชนะเขา 7-1 เลก2ในบ้านตัวเองขนาดปล่อยจอยแล้วนะไม่จัดเต็มแล้วนะพวกเขายังไม่แพ้เลยนะครับเสมอกัน 2-2 สกอร์รวม2นัดเนี่ย 9-3 โอ้โหจะยิงอะไรกันขนาดนั้นเนี่ยฮะซึ่งผมว่ามันครับอาร์เซนอลเจอกับเรอัลมาดริดผมจะโดนไหมนะถ้าเกิดจะบอกว่าศึกนี้เป็นการเจอกันระหว่างเจ้าแห่งยุโรปทีมที่ได้แชมป์ยูฟ่ามากที่สุดเจอกับทีมที่ยังไม่มีถ้วยยูฟ่า <laughs> หยอกๆนะผมไม่ได้อะไรกับอาร์เซนอลนะผมแซวทุกทีมอยู่แล้วถ้าใครตามผมอ่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่ากันนะซึ่งคู่นี้เนี่ยถ้าเกิดพูดถึงเรื่องความเก๋าเกมอะไรเงี้ยผมว่ามาดริดดูได้เปรียบกว่าเยอะเลยนะมาบ่อยเนาะส่วนอาร์เซนอลก็ประมาทไม่ได้นะพวกเขาก็มาแรงพอสมควรเลยนะครับแต่โดยรวมผมว่ามาดริดดูได้เปรียบกว่า เดี๋ยวพรีวิวกันอีกทีในคลิปพรีวิวรอบ8ทีมนะครับฝากติดตามด้วย โอ้ยฝากอะไรนักหนาเนี่ยฮะถัดไปครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับขอเริ่มจากล่างขึ้นบนนะครับอินเตอร์มิลานเจอเฟเยนูร์ดครับเลกแรกบุกไปชนะเขา 2-0 เลก2ในบ้านตัวเองก็ชนะอีก 2-1 สกอร์รวมก็เป็น 4-1 ครับซึ่งงานนี้ก็ถือว่าได้แก้แค้นให้เอซีมิลานเนาะเพราะว่าในรอบเพลย์ออฟเนี่ยเฟเยนูร์ดตบเอซีมิลานร่วงตกรอบนะครับแล้วก็ผ่านเข้ามาเจออินเตอร์มิลานอินเตอร์ก็บอกว่าเฮ้ยถึงจะลงท้ายด้วยมิลานเหมือนกันเนี่ยแต่ข้าไม่ได้หมูแบบนั้นนะก็เลยจัดการไปนะครับเรียบร้อยไม่ยากมากผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายซึ่งพวกเขาก็จะเจอกับบาเยิร์นมิวนิกครับโอ้โหบาเยิร์นเนี่ยผ่านเลเวอร์มาได้นะครับเยอรมันเหมือนกันตอนแรกคิดว่าจะสูสีกันนะแต่สุดท้ายเป็นบาเยิร์นที่ชนะขาดเลยครับเลกแรกชนะ 3-0 เลก2ชนะ 2-0 สกอร์รวม 5-0 เลเวอร์ทำอะไรบาเยิร์นไม่ได้เลยครับถึงแม้ว่าในลีกอะไรเงี้ยเจอกันอาจจะมีแบบสู้ได้บ้างนะครับเสมอหรือชนะกันเนี่ยแต่พอเจอในยูฟ่าโอ้โหบาเยิร์นเก๋ากว่าชัดเจนครับและผ่านเข้ามาเจออินเตอร์มิลานเยอรมันเจออิตาลีงานนี้สนุกครับผมว่าไม่แพ้กันเลยนะ2ทีมเนี่ยขอรอดูนะครับเดี๋ยวขอไปศึกษาดูอีกทีนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจที่จะมาเล่าให้ฟังบ้างถัดขึ้นมาครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ผ่านลิวไปได้นะครับคู่นี้ในคลิปพรีวิวเนี่ยผมบอกเลยนะว่าเฮ้ยรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจว่าเหมือนว่าลิวจะผ่านเข้ารอบอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเป็นดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้ก็ถือว่าค่อนข้างสูสีกันเลยนะครับเลกแรกเสมอกัน 1-1 เลก 2 ในบ้านของลิวเนี่ยลิวขึ้นนำก่อนนะครับตั้งแต่นาทีที่ 5 เลยแต่สุดท้ายดอร์ทมุนด์ก็รัว 2 เม็ดเน้นๆนะครับพลิกแซงชนะ 2-1 สกอร์รวมก็เป็น 3-2 ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จครับฉิวเฉียดจริงๆคู่นี้แล้วดอร์ทมุนด์ผ่านเข้าไปสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายไปเจอบาร์ซ่าที่รออยู่แล้วครับซึ่งบาร์ซ่าก็ผ่านเบนฟิก้ามาได้นะครับเลกแรกเนี่ยบาร์ซ่าบุกไปเยือนก่อนเนาะแล้วเหลือ 10 คนตั้งแต่ต้นเกมแต่บาร์ซ่าก็โชว์สปิริตความแบบฮึดอึดถึกทนนะครับแม้จะเหลือ 10 คนแต่ไม่ได้ดูด้อยเลยนะครับจนสุดท้ายสามารถชนะมาได้ 1-0 พอกลับมาเล่นในบ้านตัวเองในเลก 2 เกมนี้เหลือผู้เล่นเท่ากันครับไม่โดนใบแดงแล้วก็เล่นสบายเลยนะครับเปิดบ้านชนะไป 3-1 สกอร์รวมก็ 4-1 ก็ถือว่าเป็นการเจอกับโจทย์เก่าเนาะเบนฟิก้าเนี่ยเคยเจอกันมาแล้วนะครับในรอบแรกอะรอบ league phase อะก็ชนะมาได้ 5-4 พอผ่านเข้ามาในรอบ 10 ทีมสุดท้ายจับฉลากเจอกันเบนฟิก้าก็หวังที่จะแก้แค้นนะครับแต่สุดท้ายก็ยังเอาบาร์ซ่าไม่ลงนะครับและบาร์ซ่าก็ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมไปเจอดอร์ทมุนด์ซึ่งดอร์ทมุนด์ก็เป็นโจทย์เก่าอีกแล้วนะครับในรอบ league phase เนี่ยบาร์ซ่าก็ชนะดอร์ทมุนด์มาได้ 3-2 เจอกันรอบนี้ดอร์ทมุนด์ก็หวังที่จะแก้แค้นแหละครับและถ้าสมมุตินะบาร์ซ่าผ่านเข้าสู่รอบ 4 ทีมและถ้าสมมติบาเยิร์นผ่านเข้ามาได้เนี่ยก็เป็นโจทย์เก่าอีกแล้วนะครับ <laughs> หรือผ่านเข้าสู่รอบชิงเลยมาดริดผ่านเข้ามามาดริดก็อยากจะแก้แค้นบาร์ซ่าอีก 1 ทีมนะครับ มาดริดนี่อยากแก้แค้นเยอะเลยครับปีนี้เพราะฉะนั้นมันจะซิทคอมมากๆเลยนะผ่านเข้าไปไหนก็เจอแต่ทีมที่อยากจะเอาคืนก็ค่อนข้างเครียดเลยทีเดียวนะครับเส้นทางหลังจากเนี้ยมีแต่โจทย์รอที่อยากจะเอาคืนน่ะซึ่งณปัจจุบันก็เอาตัวรอดจากโจทย์อันนี้ให้ได้ครับเสือเหลืองเนาะจะเอาคืนเราอยู่แล้วนะครับรอบก่อนที่เจอกันเนี่ยเหมือนช่วงนั้นถ้าจำไม่ผิดนะบาร์ซ่าช่วงฟอร์มแกว่งพอดีนะครับทำให้ได้แค่เฉือนชนะเนาะเจอกันรอบนี้หวังว่านักเตะตัวหลักจะไม่เจ็บไม่ป่วยนะซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นผมว่าก็น่าจะพอได้อยู่นะครับบาร์ซ่าน่าจะผ่านได้อยู่นะครับแต่ถามว่าหวั่นใจไหมโอ้โหแน่นอนครับ เราดูว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะมาพรีวิวอีกทีติดตามได้นะครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกับรอบ 16 ทีมที่เพิ่งผ่านพ้นไปและรอบ 8 ทีมที่กำลังจะมาถึงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน